เปิดงานเทศกาลดนตรีเครื่องลม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครราชสีมา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมจัดงานประกวดวงโยธวาทิต แบบนั่งบรรเลง เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายในงานมีสถาบันการศึกษาจากทั่วประเทศกว่า 70 สถาบันค่ะ เข้าร่วมการแข่งขันอย่างคับคั่ง ทั้งในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในชั้นประถมและมัธยม รวมทั้งระดับอุดมศึกษา อาทิ โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝ่ายประถม โรงเรียนเทศบาล วัดเขียน โรงเรียนวัดสระแก้ว โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย โรงเรียนวัดราชบพิธ โรงเรียนวัดเทพศิรินทร์ สมุทรปราการ โรงเรียนราชวินิต บางแก้ว มหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในประเทศ ทั้งนี้การประกวดจะจัดขึ้นทั้งหมด 6 วัน คือตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 การประกวดครั้งนี้เป็นปีที่ 5 ค่ะ แบ่งการประกวดออกเป็น 8 ประเภท อาทิวงดนตรีประเภทแบบนั่งบรรเลง เครื่องลมทองเหลือง วงดนตรีประเภทนั่งบรรเลงเมโลดิกา วงดนตรีบรรเลงประกอบการเคลื่อนไหว วงประเภทการแสดงยืนบรรเลงสำหรับเครื่องกระทบเป็นต้น วัตถุประสงค์เพื่อใช้กิจกรรมนันทนาการประเภทดนตรีช่วยกล่อมเกลาจิตใจ ให้เด็กเยาวชนและประชาชนมีอารมณ์และจิตใจที่อ่อนโยน สุขุม มีสมาธิ แสดงถึงอัตลักษณ์แห่งตน และเอกลักษณ์ทางดนตรี ส่งเสริมให้เห็นคุณค่า และร่วมการถ่ายทอด องค์ความรู้ของดนตรีให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณะ รวมถึงเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความสามารถในด้านการดนตรีวงโยธวาทิต สร้างนิสัยความมีระเบียบวินัย ความสามัคคี ความวิริยะอุตสาหะ รวมรับผิดชอบ ความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางดนตรีต่อกัน ระหว่างสถานศึกษาและยังมีโอกาสได้แสดงความสามารถ และพัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างชื่อเสียงและเกียรติภูมิให้แก่ตนเอง สถาบันและประเทศชาติต่อไป และยังช่วยส่งเสริมกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วยค่ะ โดยเด็กที่มาร่วมแสดงกล่าวว่าได้มาร่วมงานดีใจมาก ได้ประสบการณ์ที่ดีและแลกเปลี่ยนความรู้ ได้มีเพื่อนใหม่ๆที่สำคัญอยากได้รางวัลค่ะ News24 สถานีประชาชน สมชายยำเกรงภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน